เอาเหี้ยค้างเฮ้ยเหี้ย
โทรศัพท์ค้าง
สวัสดีครับท่านผู้ชมก็
สวัสดีครับ
ทีซ้ำนะครับผมวันนี้
ตามกระแส
ถึงเวลา
เฮ้ยเหี้ยไม่โป๊
ถึงเวลาหัวหอกแห่งประเทศชาติต้องออกโรง
เขาเรียกว่าแบบตัวแทนทีมชาติ
วันนี้จะมากด POPCAT POPCAT ได้ข่าวว่าเอิ่มไต้หวันแซงไทยอะวันนี้ต้องเราสามคนต้องมาช่วยไทยหน่อยแล้ว
ป๊อปแคท เออ กล้าดียังไงวะ
กล้าดียังไงมาแซงเราอะ
คืนเดียวเจอข้าวแสงไอ้สัตว์เอ้ยเหี้ยตื่นเช้ามางงเลยไอ้เหี้ย
เออ เราจะช่วยประเทศไทยให้กลับมาสู่ที่หนึ่งอีกครั้งให้ได้
แต่ว่านะครับผมเราสามคนจะมาช่วยประเทศชาติใช่ไหมแต่ว่าเราจะมาแข่งขันกันด้วยนะครับผมคือถ้าใครแบบช่วยประเทศชาติได้น้อยที่สุด
อืม
แต้มใครน้อยที่สุด ก็จะโดนบทลงโทษนะครับผม
บทลงโทษคือ
ปิงปองนะครับผม
ปิงปองมาทำอะไร
ฟาดมือ
อ๋อปลา
เอาปลาใส่มือ
เอามาปาหน้ามึงไงแต้มพวกเราสามคนนะครับผมก็จะเริ่มกันที่หนึ่งพันนะครับผม
สตาร์ท สตาร์ทที่หนึ่งพัน
นี่สตาร์ทที่หนึ่งพันก็เราจะเริ่มสตาร์ทกันที่แต้มหนึ่งพันแล้วก็จับเวลากันสิบนาทีนะครับผมภายในสิบนาทีนะใช้ได้แค่นิ้วเดียวนะครับผมห้ามโกงนะฮะแล้วก็ภายใน 10 นาที ถ้าหมดเวลาเราก็จะมาวัดแต้มกันว่าแต้มใครเนี่ยได้เยอะที่สุดก็จะรอดใครน้อยที่สุด อันนี้คือจะโดนคนเดียวเลยบอกไว้ก่อนนะโดนคนเดียว น้อยที่สุดคือโดนลงโทษครับผมมาครับผมเราจะเริ่มมา
สิบนาที
10 นาที
หนึ่งสองสามไปโอ้สิบนาทีมือนี่ชาพอดี
สอง ไป เยอะโอ้เรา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 เยอะกูจะไม่ยอมยอมโดนพี่กิม
โอ้ล่ะก็ไม่
เย้เย้
โอ้ย
ไอ้เหี้ยกูโดน
โอ้โหลุ้นจัดลุ้นจัดเฮ้ยไอ้เหี้ยชานิ้ว
เฮ้ย เฮ้ยเฮีย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าห้ามแกล้งกันอย่างนี้ไม่เอา
เฮ้ย
ก็กูสองนิ้วก่อนเลยเมื่อกี้ก็จัดเลย
เฮ้ยห้ามสองนิ้วห้ามสองนิ้ว
มันก็แค่
นิ้วกลางกูจะทำงานตลอดเลย นิ้วซ้ายเริ่มชาแล้ว นิ้วซ้ายเปลี่ยนนิ้วก้อย speed เริ่มตกเปลี่ยนนิ้วก่อน
ไอ้เหี้ยโทรศัพท์ค้างจริงไหม
เล่นก็มีหนู เฮ้ยกี่นาทีแล้ววะ กูปวดนิ้ว
ไอ้ยี่สิบนาทีมันนานไหมปะวะ
เฮ้ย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 เอาอะไรอ่ะ
อะไรติดหน้าจอ
เฮ้ย เฮ้ย
พวกเหลี่ยมเอาให้ดูเลย อ่า
ไอ้เหี้ยไอ้กระเฮ้ยสองที
สัจจะไม่มีในหมู่โจรหรอกน้องๆไม่มีสัจจะในหมู่โจรเอาละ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  speed ตกนั้นเราละเย็นนั่นยังพันอยู่
กูเราว่าเราหลับตาดีกว่าเอาอย่างนี้เราหลับตาแล้วเรากด เราจะได้ไม่เห็นของคนอื่น
อ่า
ป๊อกแป๊ะป๊อกแป๊ะป๊อกแป๊ะ
หลับตาไอ้ควาย
ไม่หลับแล้ว
เย้เร็วกว่านี้ โอ้ยเชี่ยนิ้วเส้นเลือดขึ้นเลย
ไอ้เหี้ยขาไอ้สัส
กูไปแล้ว กูไปละ
เดี๋ยวกูโชว์
เฮ้ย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 อีฟิวมาแล้วไอ้สัสอีฟิวมาแล้วไอ้เหี้ยไอ้อีฟิวจะแซงไอ้ปูนแล้วไอ้สัสไอ้ปูนมึงจะแซงรอเพื่อนก่อน
เฮ้ย
รอเพื่อนฟิวก่อนไอ้เหี้ยไอ้อีฟิวตามไอ้ปูนมาแล้วกูลอยลำก่อนแล้วกัน
เฮ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ยกดพีออกออกเว็บไอ้สัส
ไปแล้วไม่อยู่แล้วจ้าไม่อยู่แล้ว
เฮ้ยสามนิ้วสามนิ้ว
เฮ้ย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 
ไอ้สัส มึงก็ออกกูออกเว็บอะไอ้เหี้ย
อ่าหยุดหยุดหยุดโอเคครับ
เฮ้ยหมดเวลา
ตอนนี้หมดเวลาแล้วนะสิบนาที
โอเค เดี๋ยวเรามาวัดคะแนนกัน เริ่มจากผมก่อนเลยนะ ของผม 5,180 ครับผม
ของผม 5,140 ครับผม
เต๋โชว์หน่อยดิ
จริงๆ 4,780กดอีก
สี่
4,800
สี่พันแปดหนึ่งเอางี้ดีกว่าไหมที่สองที่สามมาเจอกันนะ
ชิงไหม
เอาหนึ่งนาทีพอมึงกับกูอะมึงกับกูหนึ่งนาทีพอ
กี่นาทีนะ
เดี๋ยวปะ หนึ่งนาที
โอเค มีการเปลี่ยนกฎนิดหน่อยคือที่สองที่สามต้องมาชิงกันว่าใครจะโดนลงโทษนะครับผม
โอเค
มา
เพื่อความตื่นเต้นจับเวลาหนึ่งนาทีครับผม
แล้วตรงนี้นับด้วย
เพื่อความกดดัน
ท่านผู้ชม มึงกับกูหลับตานะ ห้ามห้ามหันมาดูกันนะโอเคปะ
อ่ะ
โอเค ตอนนี้หนึ่งพันห้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบเท่ากันแล้วนะฮะจับเวลาหนึ่งนาที
ห้าพันห้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบ
หลับตานะ ใช้มือนิ้วนิ้วเดียวนะนิ้วเดียวนะตังดูนะห้ามใครโกงโอเคปะ
เอานะสามสองหนึ่งเริ่ม ไปแล้วครับผมไปแล้วครับจังหวะนี้ไปแล้วครับผมโอ้โหสูสีสูสี
ว้าวโทรศัพท์หลุดมือ
สูสีสูสีไปแล้วจังหวะนี้ครับแมวอ้าปากไปอ้าปากมาครับโอเคเอาวะเอาวะเอาวะ <laughs> speed ตก speed ตกแล้วแล้วแล้วผมจะพากนะตอนนี้ฟิวน้ำฟิวน้ำไอ้ฟิวน้ำ
ไม่ เฮ้ยนิ้วเป็นอะไรวะ
ยี่สิบวิสุดท้ายยี่สิบวิสุดท้ายเอ้ยเฮ้ยห้าสี่สามสองหนึ่งหมดเวลา
กูไม่น่าผ่อนแรงเลยเลยว่ากูนำไง
ฮะ
เลยบอกกูนำ
แม่งมา
กูผ่อนแรงเลยอะ
มาซอยตอนหลังอะมาซอยตอนหลังอะ
มาซอยตอนหลังอะ
เฮ้ย
ผมได้ ผมได้ห้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบเก้าครับผม
เอามาลงไว้ก็ก็สามคุยนึกว่ากูนำกูก็ผ่อนแรง
มึงความประมาทนำไปสู่ความตายเพื่อน
ไอ้เหี้ย
A few moments later.
โอเคครับ หลังจากที่พวกเรากดสงสัยประเทศชาติคงจะถึงที่หนึ่งอีกเร็ววันนะ
เออพวกเราก็ช่วยกันไปเยอะพอสมควรแล้ววันละสองสามเราเหรอวะเขาเขากดกันเป็นล้านนี้
เราเป็นแค่ก้าวเล็กๆ ในการช่วยพัฒนาประเทศนะครับ
เออก้อนเล็ก
ทุกๆคนนะฮะหลายๆคนถ้าเกิดเข้ามาดูคลิปนี้ช่วยกันกด POPCAT เพื่อที่ประเทศชาติเราจะได้ขึ้นอันดับหนึ่งอีกครั้งครับผม
ๆสุดยอด
ดูหน้าเลย
มาตอนนี้เรามาทำโทษฟิวกันก่อนดีกว่าไปเดี๋ยวตัดภาพกันไปโอเคครับ ตอนนี้ถึงช่วงทำโทษ
ถึงเวลาแล้วประหาร
เดี๋ยวเราเขาเรียกว่าเรามาโปะเนื้อเนื้อไก่ก่อนเดี๋ยวค่อยก่อนจะนวดไก่
เอาเลยว่าจะชุบแป้งทอด มา เอาลงโทษนะ
โอเค
พร้อมยัง ไอ้คนเลยเลยสัสอ่า
ว้าวยามี
เยี่ยมอี fuck yeah
ยามี
Uh.
โอเคครับผม
โอ้โหเหี้ยโอเคเหี้ย
โอเคอยู่
โอ้โห
โอเคอยู่
บทลงโทษต่อไปก็จะเป็นปลาลูกปิงปอง
ดูมัน ดูโอ้โหเช็ดเสื้อกู
บท
เสบอกเสบอกไอติมก็อร่อยแต่เสอร่อยกว่า เออพูดถึงไอติมอร่อยก็เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูแล้วกันเผื่อใครเผื่อใครหลายๆคนอยากเห็นเนอะ
あー。セックスやりたいな。
บทลงโทษต่อไปก็จะเป็นลูกปิงปองนะครับผม เสฟิลจะโดนปาเป็นจำนวนเวลา 2 นาทีครับผมปาเรื่อยๆ 2 นาทีนะครับผม เอาแล้วนะครับผม จับเวลา 2 นาที ควางใส่เสฟิล
หนึ่งสองสามเริ่ม
เอ๊ะออกไป ออกเฮ้ยเฮ้ย
ขึ้นไป
ออกไป ออกไปเจ็ดปียังไม่ออกอีกเจ็ดปียังไม่ออกอีก ไอ้ฟิวบอกว่า
โอ้โห
เอ้ยเอ้ย
โอ้โห
เอ้ยไปไปเอ้ยเอ้ยเหี้ยเหี้ย
โอ้ย มึงเบรกบ้าง
มาสักตังทีสุดท้าย
ลาสุดท้าย
นักกีฬาธนสิริบันแอนสันเสริญศักดา
เดี๋ยวพร้อมแล้วครับ
Are you ready?
ไป
โอ้ย
เย้
หมดเวลาพอดีแล้วครับท่านผู้ชม
สะใจเว้ย
A few moments later.
โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe พวกผมด้วยนะครับ แล้วก็ติดตามแฟนเพจของพวกผมด้วยนะครับ ผมก็จะพยายามลงอะไรแบบเขาเรียกว่าไงอะพยายามแบบอัปเดตเพจเรื่อยๆแล้วกันนะครับผม
อนาคตมันจะมีกิจกรรมต่างๆ แจกของอะไรต่างๆ เนี้ยที่แล้วก็เป็นกิจกรรมที่ร่วมกับคนดู
ใช่ครับ ใช่
อนาคตก็อยู่ที่อนาคตนะครับท่านผู้ชมก็กดติดตามไว้
อยู่ที่อนาคตแหละครับ
แล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในอนาคตข้างหน้านะครับ
เจอกัน
อนาคตจะมีแจกแจกของแจกเงินแจก
ใช่ใช่
item อนาคตผมว่า อนาคตรอบที่เท่าไหร่แล้ววะ
อนาคตรอบที่สี่นะสี่วะ
เออก็ประมาณนี้
เป็นเรื่องของอนาคต
อีกแล้วมึงอีกแล้วเหรอ
ฝากติดตามเพจตอนนี้เพจยัง search หาไม่เจอใช่ไหมใน Facebook
ใช่
ก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์เอาไว้ในคอมเมนต์แล้วกันท่านผู้ชม
ก็สำหรับคลิปนี้พวกผมก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ ไปไปคลิปเซ
ฟิลมีอะไรจะบอกกับมึงวะ
ไอ้เหี้ยกะหรี่เอ้ย
อะไร มึงรู้เหรอ
รู้ดิ
รู้ได้ไงวะ เย้โคตรเซ็กซี่อ่ะ ไอติมก็อร่อยแต่เยี่ยอร่อยกว่านะ
เหลือลูกปกเหลือลูกปก
เออ คือคือกูอ่ะกูคือกูโกงมึง เออ
เออ
ก็รู้เอาไว้ แต่ว่าไม่เป็นไรนะเพราะทำโทษจบแล้ว
เออ
โอเคเพื่อนขอบใจมาก
คนดู คือมึงทำให้ทุกคนมีความสุขอะมึงเข้าใจปะ
เออ มึงทำให้ประเทศชาติภูมิใจ
กูไม่ภูมิใจในตัวเองที่กูโดนเลยไอ้เหี้ย
ดีเลยเพื่อนขอบใจมากที่โดนทำโทษแทนกู
มีอะไรบอกนายกอะ